โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆผู้น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้ว เช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เนี่ยเรามาอยู่ในส่วนเกม Roblox Map Blox Fruits นั่นเองนะครับวันนี้พี่ก็จะมาทำคอนเทนต์นะครับผมรหัสราคาถูกราคา 1 บาทนะครับ vs รหัสราคาแพงราคา 100 up 100 up แล้วกันนะครับบอกเลยว่าสุดจัดแน่นอนนะครับมีแบบมีของดีเลยอ่ะเอาง่ายๆใครอยากดูแล้วก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะเพราะว่า EP นี้เป็น EP ที่ 1 เลยนะครับสำหรับรายการนะครับ ID ราคาถูก vs ID ราคาแพงนั่นเองนะครับมาเหมือนน้องคนนี้เขาจะอยากเทรดอะไรก็ไม่รู้ขออนุญาตเลยละกันพี่มีอะไรบ้างนะขออนุญาตแบบ โมจิละกัน มาน้องผลเสือผลเสือเฮ้ย ว้ายผลเฮ้ยผลเสือโอ้โห เอาแถมดาบแถมดาบนี่ไง เฮ้ยดาบเขามีแล้วหรือเปล่าเนี่ยใส่ไม่ได้ นี่ไง ไม่เอาหรอกเขาไม่มีผลเสือ โอเคนะครับเหมือนเดิมนะครับก่อนเปิดคลิปเราต้องมาสุ่มผลกันก่อนนะครับ สุ่มผลกันก่อนเลยใครมีสูตรอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันหน่อยละกันนะครับคอมเมนต์ไปใต้คลิปวิดีโอนี้เลยมาเดี๋ยวพี่ขอซื้อเลย ปั๊บ โอ้โห ดูดิผลสปริง เกลือไม่เกลือก็ดูเอามันเก็บได้ปะวะเดี๋ยวพี่ดูก่อนโอเคเก็บได้เก็บได้เอาไว้ลงดันแล้วกันนะครับโอเคก็จะประมาณนี้นะทีนี้มา เดี๋ยวพี่ขอประชาสัมพันธ์อีกเรื่องนึงสำหรับใครที่อยากได้เสื้อราชาผลตื่นนะครับนี่เสื้อที่พี่ใส่อยู่เห็นปะหล่อเท่เลยราคา10 Robux เท่านั้นนะครับเข้าไปซื้อในกลุ่มพี่ได้เลยเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์กลุ่มเนี่ยไปใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับเป็นลิงก์กลุ่มที่แบบว่าถ้าใครเข้าครบ15วันแล้วเนี่ยจะสามารถลุ้นรับ Robux ได้ฟรีๆด้วยในกลุ่มนี้นั่นเองนะครับไปเราไปดูกันดีกว่านะครับสำหรับรายการนี้จะเป็นยังไงไปตามพี่มาดูนะครับเดี๋ยวพี่จะพาไปดูว่าพี่เอารหัสนี้มาเปรียบเทียบกันเอามาจากไหนนั่นเองไปดูกันเลยนะครับนี่เลยนะครับก็คืออยู่ในส่วนเว็บ Red Shop นะครับลิงก์เว็บเนี่ยเดี๋ยวพี่จะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับเว็บนี้นะครับเขามีบริการจำหน่าย ID ไก่ตันนะครับอ่ะเลื่อนลงมานี่เต็มเลยนะไม่ว่าจะเป็นราคา9บาทสุ่มไก่ตัน V1 นะครับมีโอกาสเกลือ 80% นะครับ9บาทเองนะโคตรถูกแต่ว่ามีโอกาสเกลือไงสุ่มผลพระตื่นสุ่มผลโมจิตื่นสุ่มผลมังกรนะครับเห็นไหมก็มีเคียวมีผลเสือนะครับมีผลโมจิในกล่องด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็หมัดสุ่มนั่นเองนะครับอย่างที่2ก็คือซื้อปุ๊บได้เลยนะครับในราคา69บาทนะครับก็จะมีผลเสือสุ่มนะครับผลพระสุ่มนะครับโมจิสุ่มเหมือนกันหมัดสุ่มนะครับนี่แล้วก็มีพวกดาบคู่โอเด้งสุ่มเหมือนกันนะครับผมก็คือไก่ตัน 3-6 หมัดนั่นเองซื้อปุ๊บได้เลยนะไม่ว่าจะเป็น99บาทก็จะเป็นดาบคู่โอเด้งนับซื้อปุ๊บได้เลยนะครับในราคา99บาทนะครับก็คือสุ่มมัตตาลีนั่นเองนะครับ300ถึง600มัตตาลีตึงๆเลยนะครับทีนี้เรามาสังเกตข้างล่างนะครับก็จะมีผลเสือขายนะครับผมนี่ นะครับการันตีด้วยนะครับ ID ไก่ตันซื้อปุ๊บได้เลยเขาบอกว่าการันตีก็คือได้เลยนะครับผลเสือเห็นไหมนะครับในราคา199โอ้โหในสต็อกมี8อันนะดูดินะครับมีแถมดาบคู่โอเด้งไปด้วยนะครับโอ้โหสุ่มหมัดนะครับนี่เห็นปะโอ้โหการันตีได้ 100% เลยนะครับแต่ว่าในราคา199 บาทก็คือซื้อขาดไปเลยนะทีนี้เรามาดู2อันสุดท้ายอันนี้แหละพี่จะมาเปรียบเทียบกันว่าไหนจะดีกว่ากัน นะครับอย่างแรกก็จะเป็นราคา1บาทนะครับผมโอ้โหสุ่มทั้งเคียวสุ่มทั้งดาบคู่เด้งนะครับแล้วก็สุ่มผลตื่นสุ่มหมัดนะครับสุ่มทุกอย่างเอาง่ายๆนะครับแล้วก็เขาบอกว่ามีโอกาสเกลือสูงนะครับมีโอกาสที่ 1% ก็ธรรมดาเนาะนะครับครั้งละ1บาทมันถูกมากเลยนะครับแล้วก็ฝั่งขวามือเนี่ยก็จะเป็น ผลพระตื่นนะครับอันนี้ตื่นเลยนะตื่นทุก skill เลยนะครับในราคา119บาทโอ้โห นี่แหละพี่จะมาเปรียบเทียบกันว่า2อันนี้มันต่างกันยังไงนะครับโอ้โหดูดิมีเคียวเอ้ยมีดาบคู่โอเด้งด้วยโอ้ยการันตี 100% มาขั้นตอนแรกเข้ามาหน้าเว็บนะให้เราทำยังไงก่อนนะให้เราสมัครสมาชิกก่อนเลยขั้นตอนแรกนะครับกดที่สมัครสมาชิกตามพี่เลยนะนี่ตามเมาส์พี่เลยนะครับจากนั้นก็มากรอกนะครับไอชื่อผู้ใช้รหัสผ่านนะครับแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านใส่อีเมลอะไรก็ได้นะครับแล้วก็กดติ๊กตรงนี้นะครับฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับผมโอเคนะครับพอกรอกเสร็จแบบพี่แล้วเนี่ยก็กดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับนี่เรียบร้อยสมัครสมาชิกสำเร็จจากนั้นก็เข้าสู่ระบบนะครับใส่ ชื่อที่เราสมัครเมื่อกี้นะครับใส่เข้าไปชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านนั่นเองกรอกเข้าไปเลยนะครับผมโอเคพอกรอกชื่อเสร็จนะครับก็ติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับจากนั้นเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับปั๊บเรียบร้อยนะครับโอเคเข้าไปเลยนะครับเข้ามาหน้าแรกเนี่ยเหมือนเดิมนะครับเราต้องมาเติมเงินกันก่อนนะครับที่เติมเงินตรงนี้ตามเมาส์พี่เลยนะกดเข้าไป1ทีปั๊บ นะครับจากนั้นก็มาเติมซองอั่งเปาไปทำลิงก์อั่งเปามาก่อนนะครับในแอป True Money Wallet นะครับก็มีสอนเยอะแยะใน YouTube นะครับสำหรับใครที่ทำไม่เป็นเนาะเข้ามาปุ๊บใช่ไหมนะครับเราก็กดติ๊กตรงนี้ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับจากนั้นเอาลิงก์มาใส่ตรงนี้นะครับลิงก์อั่งเปาที่เราทำมาเนี่ยเราจะซื้อเท่าไหร่เราก็เติมเข้ามาเท่านั้นนะครับปุ๊บอ่ะพี่ก็วางลิงก์เรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นกดเติมเงินนะครับ ปั๊บเรียบร้อยอันนี้พี่เติม150 บาทเลยนะครับโอเคจากนั้นกดมาที่หน้าแรกนะครับผมกดมาที่หน้าแรกเสร็จเลื่อนลงมาข้างล่างครับผมนี่นะครับเราจะมาเริ่มไก่ตันราคา1บาทกันก่อนดูซิว่าจะเกลือขนาดไหนนะครับผมหรือว่าจะซื้อผลพาก่อนเอาอันนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะครับซื้อ ID ผลพาไว้ก่อนแล้วกันแบบซื้อทีเดียวได้เลยนะครับมาซื้อไปเลยปั๊บเห็นไหมได้รหัสไก่ตัน ผลพระตื่นบวกดาบคู่โอเด้งทันที 100% โอเคเรากดซื้อไปเลยปั๊บนี่ เรียบร้อยนะครับพี่ซื้อเรียบร้อยเห็นไหมก็จะได้รหัสมาแบบนี้เลยนี่เห็นไหมโอเคนะครับจากนั้นพี่ก็จะกลับมาสุ่ม ID ไก่ตันราคา1บาทตอนนี้เหลือกี่ point เดี๋ยวพี่ดูก่อนนะตอนนี้เหลือ31 point โอเคได้อยู่มา ทีนี้เดี๋ยวพี่จะสุ่มให้หมดเลยดูซิว่าจะเกลือหรือเปล่านะเพราะว่ามันมีโอกาสได้แค่ 1% นะครับจาก 100% น่ะ 99% คือเกลือนะครับผมใครที่แบบอยากลุ้นดวงก็สามารถมาลุ้นได้นะครับมาพี่ขอจัดไปทีละ10เลยแล้วกัน มาไหมปึ๊บเราก็มาดูที่ประวัติโอ้โห เกลือ เป็นไงล่ะมาไปต่อครับอย่าไปยอมอย่าไปยอม ไม่รู้เหลือเท่าไหร่นะไปอีกสัก10แล้วกันปั๊บมา เกลืออีกไหมโอ้โห โอกาส 1% นี้บอกเลยว่ายากมากเหลือ11 เครดิตนะครับมา ครั้งเดียวไปเลยแล้วกันนะครับจะได้ไปรีวิวในส่วนไก่ตันผลพระตื่นนั่นเองนะครับมา11ใช่ปะมาทีเดียวหมดเลยนะ เฮ้ยปึ๊บโอเคไป ฟุบมาไหม โอ้โห เกลือยาวเลยดูดิเนี่ย11 ครั้ง10 ครั้ง10 ครั้งเกลือยาวเลยอันนี้คือแค่ 1% เท่านั้นนะครับ 1% โอกาสที่จะได้แค่ 1% เท่านั้นนะครับอันนี้อยู่ที่ดวงจริงๆนะครับแล้วก็สำหรับไก่ตันผลพระตื่นก็คือซื้อปุ๊บได้เลยบวกดาบคู่โอเด้งด้วยนะครับต้องไปลุ้นว่าจะได้ mastery เท่าไหร่นะครับมาเดี๋ยวพี่พาไปดูรหัสนี้กันเลยว่าจะเป็นยังไงไปดูกันเลยนะครับโอเคนะครับพี่เข้ามาในรหัสเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหผลพระมาเลยมาลุ้นกันว่าจะตื่นทุก skill หรือเปล่านะครับโอ้โห ดู พระตื่นทุก skill ครับโอ้โห โคตรดีของโคตรดีดูดิ ตื่นทุก skill ครับตึงๆเลย ตึงๆเลยแล้วก็ทีเด็ดนะครับดาบคู่โอเด้ง ได้ค่ะดาบคู่โอเด้งมาด้วยอันนี้เปิดฮาคิไปเลยโอ้โหเต็มระบบ บอกเลยว่าเต็มระบบเงินเบลี31 ล้าน fragment นะครับเงินม่วง 13,000 นะครับเลเวลตันนะครับส่วน item โอ้โหได้เคียวมาด้วยนะครับโอ้โหดูโคตรดีได้ผลพระโอ้ย เวอร์ได้ผลพระมาด้วย มาว่ารหัสโคตรคุ้มโคตรดีดู mastery 375นะครับส่วนเคียว mastery ไม่มีนะประมาณนี้เลยนะครับโอ้โห ดู พระตื่นตึงๆครับผมส่วนใครที่อยากไปซื้อนะครับผมตอนนี้มีในสต็อกอยู่นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับรีบๆไปนะครับเดี๋ยวจะหมดสต็อกก่อนนะครับเพราะว่านานๆทีเขามาลงนะครับสำหรับเว็บนี้นะครับรีบๆไปจัดกันนะครับสำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ